สวัสดีสิ
สวัสดีค่ะ
เออ นี่นะแม่มีของเล่นมาเซอร์ไพรส์
อย่า ที่จบปลา
ไหนดูซิดูซิดูก่อนเป็นยังไง โอ้
แม่เป็นที่ตกปลาแล้วแม่เห็นมีที่ตกปลาเลยอะ
นี่ไงก็ต้องแกะก่อนนะแกะสิ
อ้าวเดี๋ยวเขาแกะไม่แกะก่อน
แกะสิ
แกะ ว้าวดึงออกมาสิไม่เขาแกะ
โอ้ยต้องแกะด้านนี้หรือเปล่า
แกะด้านนี้แน่
อืม
แกะแน่
อืม
โอ้โหของเล่นใหม่อะลูก
ของเล่นใหม่อ่ะ ทีนี้แกะเอง
เป็นเกมอะไรเนี่ยเป็นเกมอะไร
ชิ้นได้ ปลาอ้าปากปลาอ้าปาก
ไหนนะปลาอ้าปากยังไงปลาอ้าปาก
อยากให้พ่อเล่นด้วย
มาดิเขาจะ
อ่ะ
ใส่ถ่านก่อนนะ
อืม
มันต้องใส่ถ่านไหม
ใส่ถ่านไหนดูซิใส่ถ่านตรงไหน
เดี๋ยวไปซื้อพระเองเดี๋ยวไปซื้อพระเอง
โอ้โห
พี่จ๋าต้องทำอย่างนี้พี่
Oh my god
นี่พี่จ๋านี่ใส่อย่างนี้
ใส่
ต้องใส่ถ่านก่อนถ่านไม่ได้ใส่มา
เดี๋ยวใส่ถ่านก่อนพี่จ๋า
ต้องใส่ถ่านก่อนที่ออกที่ออก
เอาพี่ไป
อืม
โหต้องใส่ไปเอาให้นะ มีปลาอ้าปากปลาอ้าปากเอาเซไม่ทาแล้วเซไม่ทาแล้ว
เออใส่ถ่านตรงนี้
ปลาอ้าปากไม่จ๋าปลาอ้าปาก
ก็มีเครื่องแกะแล้วนะคะ
ถ้าเป็นเองอยากให้พ่อตบด้วยอ่ะพ่อเอาสีนี้นะหนูจะเอาสีเขียว
เขาเอาสีแดง
มา ทอดไหม
พ่อตบให้พ่อตบด้วยพ่อเอาสีนี้นะ
อืมให้พ่อเอาสีอะไร
เอาให้พ่อเอาสีฟ้าหนูจะเอาสีเหลืองเอาสีก็เอาสีแดง
อืมสีเขียวว่าไง
ภาษาอังกฤษเหรอลูก
ภาษาอังกฤษ เฮ้ยมันปลาอ้าปากแม่ซื้อที่ไหนคะแม่
สี ซื้อที่ร้านขายของเล่นค่ะ
ซื้อปลาอ้าปากเหมือนกันเลยอะ
อืม
ว้าวว้าว Oh my god
อืมเหอะ Oh my god
โอ้
อืม
ยังไม่ได้เอาปลาใส่เลย
ใช่ลูก
มันต้องเอาปลาใส่ก่อนนะ
อืม
ปลาต้องให้อ้าปากก่อน
เอา
ไหนปลาอ้าปากยังไง อืม
สีฟ้า
อ๋อเขาใส่แค่สองก้อนนะลูก
อืม
อันนี้เว้นไว้
เขาต้อง
เป็นหลอด
อะไรอ่ะ
มันจุกใจเลยอ่ะ
อืม
มาใส่ปลากันเลย
นี่มาใส่ไปลูก
ที่เปิดอยู่ตรงไหนอะพ่อครับ
เขียว นี่ใส่ก่อนลูกอ่ะ
มาแล้วออมสินเปิดให้
อย่าเพิ่งเปิดสิใส่ก่อนสิลูก
ปลาใส่เออต้องใส่
ไม่แล้วออมสินเปิดให้ตอนใส่ปลา
ก็เดี๋ยวใส่ก่อนใส่ก่อน
ใส่ก่อนเราต้องใส่ก่อนครับ
ใส่ก่อนครับใส่กันนะครับ ใส่กันครับ
เอาพ่ออันนี้
ได้ใส่ลงไปเลย เปิดแล้วลืมสินะ
พ่อพร้อมหรือยัง
เปิดตรงไหนเดี๋ยวให้เขาดูก่อนเปิดตรงไหน
พร้อมแล้ว
นี่
เดี๋ยวมัน
อันนี้
พอหรือยังพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอเลย เนี่ยพ่อครับได้แล้วหนึ่งงาน
เอา แม่จ๋าตบไม่ได้
นี่เอาตรงอ้าปากให้ลูกเราต้องเอาเบ็ดใส่ในปากมันเนี่ยนี่
เอาที่ปลาอ้าปากอ่ะ
เอา ปลาตายเฉยเลย
เดี๋ยวนี้พี่จ๋านี่ใส่ปาก พี่จ๋าจับงั้นเลยนั่นแหละโอ้คนฉลาดมากยกขึ้นมา อุ้ยตก นี่เห็นไหมพ่อจ๋าได้มาแล้วเห็นไหม2ตัว
อ้าวเนี่ย
ตบมือตบมือ
ไอ้นี่เป็นไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่เอาวางไว้ลูกมันเป็นน็อต มันหาย จับไปดีเก่งมากตบมือด้วย
กินได้3 ตัว น้ำสินขออนุญาตก่อน
ไม่เห็นลูก ให้มันงับเองพี่จ๋านี่ให้มันงับพ่อจ๋านี่
อ้าว
เห็นไหม
เอา
ใช่ฉลาดมาก อย่าไปจับมันมันกัด
เย้
มันโกงเข้าไปโก
เขาให้ตกปลาไม่ได้ให้หยิบปลา
งเข้าไปอย่างนั้น
เบ็ดอยู่ไหนเบ็ดอยู่ไหนเอาเบ็ดตกปลาเร็ว
เนี่ย
ไหนเป็ดอ่ะ
ก็นี่ไงเนี่ยเขาเรียกเบ็ดเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกเบ็ดตกปลานี่นี่นี่
ครับเดี๋ยวพ่อจ๋าไปซื้อข้าวให้ ย่าก่อนนะ
อันนี้เฮ้ยเหมือนกันเลยเว้ย
เอาพี่จ๋าตกเลย
มันต้องอย่างนี้แล้วก็ตกปลาให้ถึง แม่มันไม่กัดของหนูอ่ะ
ต้องให้มันอ้าปากมันอ้าปากเนี่ยตัวที่มันอ้าปากนะ
ปาก
เนี่ยตัวเขียวว่าอ้าปากแล้ววายหุบแล้วมีตัวส้มตัวส้ม
อ้าว
ว้า
แม่ปลาฉลามแล้วก็ไม่ด้วย
นี่เราก็ต้องเอาปลาใส่ไป
แม่หนูต้องใส่เอง
เอาใส่สิ ปลาใส่ไป ปลาหายไปไหนอะทำไมเหลือแค่นี้
แม่
พี่ออมสินเห็นไหมปลานะเอามาสิเร็ว เอาปลามาใส่ เอาแปะไว้ เอามาเอามาเอามาเร็วเอามาเอามาเอามา อ่ะอีกตัวหนึ่งเร็ว ใส่ เฮ้ โอ้ซับตกปลาได้แล้ว
เย้ก็ตาหนา